อืม
อืม
โอ้ยเอาเอา
คนคนคน
ถั่วใส่ไหม
เราเอาอัน
ไม่ไม่พอเอาปลาพอเอาขนมจีนลงอ่ะ
ใช่ใช่แม่มันก็จะจาง
อืม
อืมมัน มันสับเอาเครื่อง
ย่านเข้มอย่างเดียวใส่ปะหน่อย
มาไปพี่เบล
มันพอดีแล้วลูกเพราะเขาเอาขนมจีนลงเพิ่น
มายังมาแล้วเหรอ
มันก็เลยเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยน
แม่น
อ่ะพี่น้องเข้ามาไหมโอ้ยเน็ตหลุดขออนุญาตบัตรคำพี่น้องครับเน็ตหลุดเน็ตหลุด
รสชาติ
สัญญาณเน็ต
เอาเบาเบาไปเบาไป
อืมกำลังสีเสียบเด้อหน่อยพี่น้องไล่ตัดบ้างในเน็ตโซ่เอาว่าจะหูบห้าบหูบห้าบอยู่จะไม่ยังเป็น หลังกล้องเนาะ
โอ้ผู้ลางคนเพิ่นกินเพิ่นกินบ่ได้
อืม
มีหน้าที่เว้าไป
ให้กำลังใจตัว
เออ
ให้กำลังใจกินได้เมื่อไหร่เจอกันรถ
เออ
กับปลาร้านกน้อยนี่
กินบ่ได้ดังสีเน่า บอกตรงๆเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมันหายดีก่อนเจอกันเท่ละ
เจอกัน
เจอกันเจอกัน
แสบแห้งพี่น้องขอบคุณ
มาหรือยังในไลน์อะ
มาแล้วแชร์ไหมกดแชร์ไหม
เลอ
กดแชร์ไหมเนี่ย
เอากดไม้ลูกกดไม้
พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใหม่ด้วยนะคร
กดไม้ลูกจ๋า
ั บแชร์ใหม่แชร์ใหม่นะครับผม โอ้ยกำลังแซ่บเลย
นี่แห้งนัวแห้งบัดนี้
นั่นเห็นบ่
อืม
เพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาเอาข้าวปุ้นลงไหมแล้วเขาปรุงไหมไหมหำ
เมียน
แม่นครับ
แซ่บแซ่บ หอมกินปลาเดียกอยู่ข้างๆเบื้องเหี่ยงก็จอเนี่ย
อืม หอมหินหินติดถ้วยติดบวงปลาแดกตวงจากเสียงอิสานกินอร่อย
อืม เนี่ยคือตบมือว่าเขาลอง
กินหน่อยๆอร่อยนานๆตบมือมันเข้าแม่แน่
แต่ตัวมือกับว่าเขาจังหวะอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิวางได้
เออโอ้ย เปิดแน่โทรศัพท์นี่
แบตเบิดโอ๊ย
พี่น้องลอยคนแล้วแป๊บเดียวเห็นบ่อืม
เตี้ยโอ้มามาพี่น้องโอ้พี่น้องกดเอาไพ่หลายๆบ้างไหนนี่
มากินข้าวพี่น้อง
กินข้าวกินข้าวสวย
ครับ
กินข้าวน้ำกัน
เอากองข้าวไม่แม่ลูก
แสบท้องแล้วทีเนี้ย
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
ปักหมุดใหม่
ไม่ใช่เบิดอีหลีจิบอกพี่
ใส่หมดเลย
ปักหมุดไม่ลูกจ๋าขายบัตรไม่
ใส่พริกหมด
ซอย
มามา
ถุง
กันเด้
มามา
อ ซอยกันเด้อแฟนเพลง เอฟ ซี
ครับ
ผู้ฮักแม่นกน้อยฮักเสียงอิสาน
แมน
ต่อลมหายใจ
เขาแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นซ้อมเวทีเฮาสิไปซ้อมเวทีแล้ว
ครับแมน
แม่สิไปจัดบอกน้ำเพิ่น
ว้าว
<laughs> ออดเพลงแม่บ่โชว์แม่บ่
แม่ เพิ่นบอกว่าแม่ก่อนเจ้าสิกลับกรุงเทพเจ้าต้องมาเบิ่งบอก
มาเบิ่งบอกก่อนติ
มาตีเอาเรื่องงานอันงานโซ่เจ้าว่าซั่น
<laughs>
มาจัดบอกเองเด้อว่าซั่น แม่ก็เลยสิได้ซ้อมน้ำเพิ่นแล้วแม่จำสิได้กลับกรุงเทพไปเข้ากองละครต่อไปทำงานต่อ
อืม อ๋อ ครับพี่น้อง
เออ หาด้วงหานอนมาป้อนลูกแล
ครั้บ
ว
นี่แหละพี่น้องเอ้ยลูกตอกกระซ่อมอยู่บ้านพักอีแม่เฮากัดพูนแลนไปเฮ็ดงาน ทอนท่อทอดท่ออยู่ย่านลูกบ่ได้อยู่ได้กิน
ลูกก็ต้องซอยกัน
แม่น
ขายบัตรสั่งงานขายปลาร้าขายผลิตภัณฑ์
ครับ ขายขายพี่น้องซื้อซอยแน่
อืม
สวัสดีแม่น้อยนะครับพี่น้อง
อีแม่ก็แซ่บหลาย
อยากอยากอยู่ครับพี่ทศพลอยากอยู่เจ๊ก็ได้ ตำกุ้งส่วนนี้เจียงมากแห้งเลย
บอกเพิ่นแหน่ถ้าเดี๋ยวผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ขวดจักบาทขายจักบาท
วางเลย เออ เออหนึ่งลังห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับหนึ่งลังห้าร้อยบาทพร้อมส่ง สั่งตอนนี้เลยครับพี่น้องเนี่ยหนึ่งลังสิบสองขวดครับหนึ่งลังนี่ครับ ราคาบ่แพงบ่แพงแซ่บนัว
วันละห้าสิบบาท
ขวดละห้าสิบบาท
อืม
ครับ
เพื่อนเพลงเอฟ
หันพี่น้องซื้อเป็นลังดีกว่า
ซี แม่นเพิ่นบ่ต่อดอก
ครับแมนเพื่อนตาฮักคือดอกแฟนเพลงเฮา
เพิ่นหักสามกุมารสี่กุมาร
แมน
นั่นกุมารที่สี่มานั่งอยู่นั่น
เออนั่น
ใกล้แล้ว
ท่านน้องท่านอด
ไปหากรรไกรมาไว้สิตัดผมให้ท่านอด
นี่เด็ก
นี่กันไกลเขากี่เมียง
เว้าอีหลี
ครับพี่น้องเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผู้ใดสนใจปลาร้าพี่น้อง
เออแม่ตัดออกจักหน่อยลูกเล่มออก
สั่ง
เออ
เล่ม
สั่งผู้ละลังเด้อพี่น้องเด้อ
เล่มนิดนึงน้องคำดวงน่ะมีแต่แม่นี่ละตัดให้
สั่งผู้ละลัง แม่นบอก
อืม
เออ เมียตาได้
เมื่อสุบักละเดียวนี่
ซื้อหน้าเวทีลังเท่าไหร่ครับ
ลังละห้าร้อยเหมือนกันค่ะ
คือนาเวทีสิรถอยู่เพราะว่ามันบ่ได้ส่ง
ซื้อรถอ๋อว่าได้ส่ง
บ่ได้เสียค่าส่ง
แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องซื้ออยู่นี่ก่อน
อืม
ซื้อหมองนี่ก่อนครับนี่สนับสนุน ซอยก่อนครับพี่น้องสวัสดีพี่ตะโก้นะครับ
แบบนี้เลยนะ
น้องสายฝนบ่ตกบ่ครับบ่ตกครับตอนนี้แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ป่าแจ้งแจ้ง
ฟ้าแจ้งจางปาง
สนับสนุนบัตรน้ำเด้อบอก
ครับ
เอฟ ซี เฮาลูกจ๋า
แล้วก็บัตรครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับทักได้ที่เพจหมอลำเสียงอิสานนกน้อยอุไรพรตอนนี้นะครับตอนนี้พี่น้องครับนี่คือเพจหลักของหมอลำเสียงอิสานนกน้อยอุไรพรนะครับนี่คือเพจหลักเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วยกันแชร์แน
ครับซอย่กันแชร์ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยก็แล้วกันครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดความเคลื่อนไหวของทีมงานเสียงอิสานนะครับพี่น้องครับ
เว้าเก่งเก่งหมอนี่นี่ละหมอ
สวัสดีครับ <coughs>
พากัน เว้าเว้ากันว่าสิ
ครับ
ทำมาหากินเลี้ยงอีแม่ว่าซั่นอืม
แม่น เลี้ยงตัวพี่น้อง
เว้าเก่งหลาย
<laughs>
แต่ว่าให้จีบสาวน่ะบ่เป็นตาที่แตก
ว่าว่าเป็นเคินเขา
เขิน ให้จีบเบาใครแน่
<laughs>
ว่าเว้าหยอกหยอกหยอก
เนี่ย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 
หยอกบ่บ่ได้แกล้งลูกบ่ได้แกล้งลูกเว้าเล่นเว้าเล่น
<laughs>
เว้าเล่นลูกจ๋า
เออ เอาสองลังไปไว้ลงครัวกลางให้น้องเบส อ๋อน้องให้น้องเบลทักมานะครับแม่วสันพี่เบลทักไป
ผู้ใดน้อ
ได้ครับพี่กิม
เลยนะครับขอบคุณนะครับ
พี่กิมครับ
พี่กิมขอบคุณพี่กิมนะครับสองลังนะครับผม
โอ้ ย
เนี่ยขนาดพี่น้องเพิ่นเมตตาเฮาเด้
อืม
ซื้อแล้วน้ำบ่น้ำซ้ำให้เฮาไปไว้ครัวกลางอีกต่างหากเพื่อให้
อืม
ทั่วถึงทุกองค์กรเลยทุกระบบแมนอยากให้น้องๆได้กินน้ำ
อยากให้น้องๆได้กินน้ำ เว้าแล้วคือว่าอยากสนับสนุนเถอะ
ครับอยากสนับสนุน
แม่แกงแจ็คละหนึ่ง
บ่ได้แกงลงปากเว้าหยอก
อืม
ขอโทษเด้อลูกเอ๋ยัตายซื่อๆบัดนี้เบิดทางทำมาหากินแล้วลูกกู
<laughs> คร บ อืม พระเอกเฟรมคือเบาๆแน่พะนะเพิ่นหิวเข่าวได้พี่น้อง
อืม
มันกำลังแซ่บ
อืม
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ปลาร้าเนาะ
กินตั้งใจกิน
แล้วก็บัตรยี่สิบใบ เตพี่เบล อันพี่กิมบอกว่าบัตรยี่สิบใบเหรอเนี่ย ใช่ไหม
ก็ไปอ่านพี่กิม
โอ้สวัสดีทั้งร้อยห้าสิบท่านนะคร
พี่กิมเพิ่นโศกัมาดูดูเด้เพิ่นมีโศกทั้งอัน
บ โอ้ เสียงดวงบ่แม่
ทั้ง
บอพี่กิมบอกว่าบัตรยี่สิบใบคือนั่นแจกให้ผมแต่ครับว่าซั่นเด
จังไหน อ๋อสิแจกเด้ครับ
อ๋อเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นเพิ่นซื้อไว้แล้ว
อ๋อโอ้น่ารักจังเลย
สิแจกให้อยู่ค่ะพี่กิม
ซื้ออีกก็ได้แล้วพี่คิมเดี๋ยวทบเทียเดียวเลย
แม่นพี่
บ่บ่บ่หมายความจะสั่นกำลังหาโอกาสอยู่สิไปแจกอยู่ต่อหน้าน้องๆอยู่เวที
<laughs> ครับ อ๋อสิสิแจกหน้าเวที
อืม
ครับ
สิพาไปเบิงสิพาไปเบิงน้องเพิ่นซ้อมนั่นล่ะค่ะสิไปบอกน้องๆนำว่านี่
ครับ ครับ ครับ
พี่กิมสนับสนุนเพราะว่าเพิ่นอยากให้น้องๆนี่มีค่ากับข้าวซอยค่าน้ำค่าไฟพร้อมต่อลมหายใจให้กับ
อื ม ครับ โอ้ ดีหลายดีหลายครับผม
ทุกคน
สวัสดีท่านปลัดจินนะครับ ผมสวัสดีครับ
เป็นแต่แซ่บแท้ว่าสันว่าอาจารย์ว่า
สวัสดีแม่ลำนำ มามาครับ
โอ้ย
ท่าน <laughs> ท่านปลัดจิน
พระอาจารย์ประหลัดพระอาจารย์ประหลัดจินเจ้าค่ะ
<laughs> ครับ
มาหาเพียนตอนสี่โมงแลง
ซ้ำไป
<laughs>
หัวตาได้กินข้าว
ปลาร้าคิดว่าโซจูพะนะว่าแม่นโซจูเด้อพี่น้องเด้อปลาร้านกน้อยครับนี่ครับ
บอกพี่น้องแน่
ผู้ใดก็ยืนอยู่เนี่ย อันดูว่าดูเนี่ย อันเนี้ยสังเกตง่ายๆเนี่ยตานี่ยังเนี่ยผู้ใดยืนอยู่เนี่ยบอกพี่น้องดู
นกเอี้ยงมง ยืนคู่กันกับ นกเขาล้าน
พอแล้วเบิ่งอยู่เด้อคุณบอกแล้วเบิ่งไรเด้อตอนนี้เด้อ
<laughs> นั่นเออนั่นแล้วจอบเลยได้แม่เห็นด้วยเด้
อีพอเว้ย อืม
อืม
อีพอแล้วเบิ่งเด้อตอนนี้
ครับย่ามใดสีมากรุงเทพแม่ปลาแดกผมเบิดแล้วว่าซั่นว่า พี่เพิ่นว่า
ผู้ใดน้อบ้านนี้ฝากมาเด้ออีแม่สิเดินทางมื้ออื่นไปไปถ่ายละคร
แจ็คค่ะ
ครับ พี่แจ็คเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ สวัสดีพี่แจ็คนะครับ โอ้ซื้อเจ้าของกับอ่านบอกเนาะภาษาอังกฤษเอาไปมา
เพราะว่าหยัง เพราะว่า
ครับแม่
สิได้สิได้เอาไปให้พร้อมเอาไปส่งนำ
อืมครับ
แม่สิเดินทางมื้ออื่นเข้ากองละคร
อ๋อ พี่พี่ทีมไม่สนับสนุนให้แม่นกใส่ท้ายรถไปสักสิบลังเหรอครับ
อืมทักไปทักไป
<laughs>
บอกกัน
แม่แม่ไปกรุงเทพอยู่ด้วยครับ
อืม
พี่บุบุญผลาบอกว่าพร้อมสนับสนุนบัตรทุกรอบครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับผมมาสั่นขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องนะครับเจ๊ตองว่ามีคิวงานกทมบ่จ้ามีครับเจ๊ตอง
โอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ
ไปไป
มาเด้อ
ไปไปตุลาเด้อเอ้ย
แม่นเจอกันแท้แน่นอน
เจอกันแท้แน่นอน พี่น้องชาวกทม
นี่วันที่แปดนี่ให้เพิ่นมาบ้านตองหา
เออ
วันที่แปดเปิดสายที่บ้านตองหาเนี่ย
บ่
แมนมาเลย
พี่ปรมีจัดทัวร์มา
นั่น จัดทั่วมารถยางไงเลย
จัดทัวร์มาทัวร์นี่ทัวร์อีหลีเดมาลงบ้านตองหานี่บ่แม่นทัวร์แบ้บ
ทั่วยี่หลี โอ ไม่ ไม่
<laughs> บ่แม่นทัวร์แบบมีอวตารขับเด้
บ่แม่นอ๋อ
<laughs> อันนี้ทัวร์อีหลีเด้
ทั่วยี่หลี
พี่ตองค่ะ
อื
มามาวันที่แปด
ม
From นิวซีแลนด์ครับ
ครับ อะไรอ่ะ
I'm from New Zealand ค่ะแฟนคลับ
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องจากต่างแดนนิวซีแลนด์นะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์
อยู่ไสก็สามารถซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งได้ในกลุ่ม
ครับแมน
เออไว้ฝั่งนี้
ปิดค่ะลูกค้าให้กำลังใจ
ครับ แมนครับ
แม่นครับ
บัตรราคาบ่แพงซ้ำครับแม่ร้อยห้าสิบเก้าบาทพี่น้องครับ
บ่ถือผู้ละบาท
แมน
เออ
เฉพาะแดนเซอร์นั่นโอ้ยซ้อมซุมือ
บ่ถือผู้ละบาท
แน่นว่าซั่น
ฮอดบ่ายสามฮอดแลงสองทุ่มจนฮอดเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแม่ท่านฮอด
อืม คันให้ผู้ละคันถือผู้ละสิบบาทนั่นบัตรที่แพงกว่านี้ได้ลูกจ๋าอันนี้บ่ถือผู้ละบาทเป็นราคาเหมา
แม่น ครับ
ให้ได้สนับสนุนกัน
ไปวันที่แปดแม่ตำบักหุ่งสู้กินแน่ว่าซั่น
มาเลยมาเลยแม่สิตำบักหุ่งสู้ลูกกิน
อื ม
มาเลยย่ำข้าวปุ้นพร้อมนี่เอาปลาร้าเฮานี่ใส่สิแซ่บ
โอ้ยแม่ พี่ประกาศสิทธิ์บอกว่าอยากสนับสนุนแม่ใหญ่กับลูกครับข้าวสารหนึ่งพันสองร้อยบาทโอนแล้วครับ
หนึ่งกระสอบ โอ้ยขอบคุณมาก
แมนขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
นั่น เห็นบ่
ป๊าด
พี่น้องมีแต่คนหักแมน
ตาหักหลายเออ
พี่น้องหักแพง
นี่เด้
เดี๋ยว
คักเด้
ครับ
เขาออกจากไร่แล้ว สิไปซื้อข้าวสารเลย
เออ
ซื้อข้าวสารแล้วก็สิติดซื้อไอ้ายเจ้าไว้พร้อม
แมน ติดไว้พร้อมเลย
ไล่ให้เห็นไล่ให้เบิ่ง
ครับ
ซื้อข้าวสารไปคั่วเลยบันออกไปบ่แม่นบ่ได้อุปโลกเว้า
แมน
แมน
เชื่อไหมว่า
ซื้ออีหลี ครับเนี่ย
ในความรู้สึกของของแม่เนาะอันนี้อ้ายเพิ่นเข้าใจวิถีชีวิตของคนอยู่อยู่ส่วนหลาย
ครับ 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 ครับผม
แล้วบอกฮอดซื้ออ้ายเฮาอีกเนี่ย
พี่ประกาศสิทธิ์ครับ
พี่ประกาศิษย์
อีประกาศสิทธิ์ฟังแม่เด้อลูก
แมน ครับ
อ่า ย่ามวงหมอลำเพิ่นมาเล่นเล่นบ่ไกลจากเฮาเนี่ย ความตั้งใจของแม่นกเนี่ยอยากซื้อข้าวสารใส่กระสอบนี่ยู่ไปให้หน้าเวทีพุ่น
อืมแมน
เนี่ยเพิ่นสิได้กินเบิดหมู่
อีหลี
เพิ่นสิได้กินเบิดหมู่
คือนี่พี่พี่น้องการให้เป็นเป็นการให้ที่
เพราะว่ากองทัพกองทัพเดินด้วยท้องไงลูกจ๋า
แมนครับ แมน เป็นการให้ที่แบบคุณค่ามีคุณค่าแห้งเด้
แม่น
อืม
เนี่ยการให้แบบนั้นเสียแมนได้กินเบิด
ได้กินเบิดทุกคน
ไม่ได้เอาไปนั่นไปนี่ที่ไหนนะครับมีกินเบิดอยู่ในครอบครัวเสียงอีสานเฮา
ผู้ซื้อบัตรนี่ก็บ่แม่นว่าบ่สำนึกบุญคุณเพิ่นเฮาบ่ขอบคุณเพิ่นเฮาก็บ่แม่นแต่ว่าอ้ายผู้ซื้อข้าวสารนี่หมายความว่าเพิ่นรู้จักว่าการ
แมน แมน ครับ
กองทัพเดินด้วยท้องคือการรวมตัวร่วมพลังกันสร้างงานนี่
ครับ แมน ครับ
มันสิเบิดหลายปานใดจังซี่แม่ลูกจ๋า
แมนแมนแมน
พี่น้องว่า
พี่น้อง
ร้อยห้าสิบเก้าบาทไม่ใหญ่ไอไซไหมก็คุ้ม
อืม บู๊ย
ตั้งแต่ไอก็เป็นเพลงคือเอาละลูกเอ้ย
เพื่อนน่ะ วันเที่ยงอันนั้นดิเห็นบ่
ห้องเล่นๆก็เป็นเพลงเก่งแท้เด็ดดาวทอง
เออนั่นนั่นนั่น เออนั่นล่ะเพียงนั่นล่ะ
นั่น โอ้
ดาวทองตั้งแต่ไอก็เป็นเพลงเนาะ อุ้ยเดี๋ยวฟังเพลงใหม่
ครับ
แม่จักรจันทร์เนาะแม่เย็นเพิ่นเว้ามาเพิ่นเว้าฮอดเรื่อง
ครับ
สตอรี่ชีวิต
ครับ
อืม
ของแม่เย็น
เสียง
เออกว่าสิมาเป็นจักรจันทร์ดาวไพ่
เสียง ครับ
ตะกี้เพิ่นเป็นหางเครื่อง เพิ่นเป็นหางเครื่องแล้วเพิ่นพากันซ้อม
อืม
แม่ไปจอบฟัง
ครับ
ซ้อมเต้นแล้วแล้ว แม่เย็นเนี่ย เขาเขาเขาสิให้มีชั่วโมงพักพักอาบน้ำ
อืม
อ่า อันนี้ย้อนยุคไปตั้งแต่เพิ่นเป็นหางเครื่อง
ครับ
บัดนี้ เพิ่นก็เศร้ามีแห้งแล้วก็พากันร้องเพลงเด่นอยู่ในห้องแม่ไปจอบอยู่อยู่ บานเกตเพิ่นเปิดบานเกตไว้
ครับ ครับ
แม่นอีใดมาเสียงดีแท้ว่าซั่น ไปจอบ ไปจอบแล้วบัดนี้ก็เลยดึงออกมาว่าดึงออกมาเป็นคนๆนาง
ครับ
มาร้องเพลงให้แม่ฟัง
อืม
มาร้องเพลง
ครับ
แล้วโดยโดยความที่เธอมีพรแสวง แม่เย็นเนี่ย ให้การบ้านไปสมมุติว่าห้าข้อ เธอตอบมาได้ต่อยอดไปอีกเป็นหกเป็นเจ็ด
อื
อ่ะ
ม
ต่อยอดตีโจทย์แตก
จริงจริง
เออ แล้วอันนี้ต่างกับบางคนเขาให้ ให้การบ้านไปหาข้อ ตอบได้สองอย่างเงี้ย บ่ตอบได้ฮอดหาอันนี้เพิ่นเพิ่นต่อยอดไปอีก ตีโจทย์แตกไปอีกออกนอกกรอบที่เฮาว่างไว้ให้บทให้ ให้บทของเพิ่นไป
ครับ อืม
กระจับมาเป็นมหัดล่ำ
นะ แสดงว่าแม่แม่เรียกบ่ผิดคน
เอามาหัดล่ำ
ไม่ผิดเลย
หัดล่ำแล้วแล้ว แล้วจะเชื่อไหม ทีเนี้ย ร้องเพลงบ่ถือขี้จักเทีย เสียงดีนะแก้วเสียงดีซ้อมอยู่เฮียนนี่ผู้ใดก็ย่อง
ครับ
พ่อออกไปล่ำหนาห่านโอ้ยล่ำออกไปนอกขี้นอกแค้นไประเบิดระเบิด เพราะว่าไปตื่นคนเดบัดนี้
อืมคนหลาย
แม่นไปตื่นคนหนาเวทีไป กับการที่กว่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเป็นแม่เย็นเท่าซุมือนี้
ครับ
อ่าในในเส้นทางชีวิตของแม่เย็นเนี่ย พ่อเยอะนี่เพิ่นก็เป็นมือกลองเพิ่นตีกลอง
อืม
มือกลองกับหางเครื่องเนาะ
<laughs>
<laughs> มือกลองกับหางเครื่อง ซ้อมแล้วแล้ว พักเหนื่อยพ่อเยอะนี่ก็มาพอต้องคิก
ครับ
เย็นเย็นตำบักหุ่งให้กินแน่
อืม
<laughs> แบบว่าเพิ่นเฮ็ดแน่กินแซ่บ
ครับโอ้ไม่เย็นเฮ็ด
เฮ็ดแน่กินแซ่บตำบักหุ่งแซ่บอ้อมแซ่บซุปหน่อไม้แซ่บ
น่ากินแซ่บ
จนได้มา ได้ฮักกัน ได้ฮักกัน
ฮักกันย้อนตำบักหุ่งติ
ย้อน แม่นอันนี้อีหลีได้หำอันนี้อีหลีได้บ่แม่นว่าเพิ่นสิไป้ใส่ผู้ใด
<laughs> เห็นบ่ โอ อ
ตำบักหุ่งก็ได้คือจังว่าเท้าต่อตำบักหุ่งแซ่บ
ืม ครับ
แม่ก็ให้เท้าต่อตำบักหุ่งนี่จังซี่ล่ะ
อ๋อ
เบิดว่องก็ใส่ว่าแม่เย็นเจ้าตำแซ่บจังซี่แม่ลูก
ครับตำตำสู้กินแน่ติ
ตำสูตรกินแน่เออบาดนี้ในในส่วนของพ่อน้องคิกนี่ก็มาให้แม่เย็นตำบักหุ่งให้กิน
อืม ครับ
งาน
ตำบักหุ่งให้กิน แล้วแม่เย็นก็ จะอยู่ในบริบทมี สิทธิสิทธิพิเศษคือย่ำซ้อมเพลงนี่เพราะว่าแฟนเพิ่นเป็นมือกลองเพิ่นก็ได้ซ้อม
อ๋อ
ได้หลายกว่าหมู่
ซ้อมซ้อมหลายกว่าหมู่
<laughs> ได้ซ้อมดูกว่าหมู่นะ
<laughs> ครับ
อันนี้เพราะว่าเป็นการให้โอกาสกันไงว่า อันนี้เป็นเรื่องเล่าอะไรมีผู้ฟังเฮาบ่เนี่ย
ฟังฟัง
มีครับ
มีผู้
พี่น้อง
มี
ฟังบ่
ครับ
ร้อยหกสิบห้าท่าน
ร้อยหกสิบกว่า
อ่ามีผู้ฟัง
ครับ
แม่เว้านี่ความจริงบ่ได้อุปโลก
ครับ
บัดนี้ แม่แหลมว่า สิมางมหัดสอนเอาอีหยังอีเย็น
ครับ
ลำบ่ถือขี้จักเทีย
อืม
อยากได้นักอยากได้หมอลำนางเอกโตโกงเก่งกว่านี้ ข่อยสิไปหามาให้เจ้ายายนกว่าซั่น
ครับ
อีแม่ก็เลยว่าบ่เฮาให้โอกาสเสียงมันดีเฮาให้โอกาสให้เวลาเด็กน้อยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนยายแหลม
อืม ครับ
ก็เลยว่าสิ บัดนี้ ออกไปรับหน้าฮ้าน คีย์บอร์ดไปทางหนึ่ง กลองไปทางหนึ่ง ผู้ผัวจัดกองใส่แล้วบัดนี้
โอ้
เติมอยากบอกว่าเย็นเย็นเย็น
โอ้
เย็นมันบ่ถือกี้มันบ่ถือกี้
ครับอ๋อ
แต่มันไม่ค่อยได้ยินเสียงกันไงเพราะว่าดนตรีมันดัง
ครับ
ไม่เย็นงวกขึ้นมา มึงจัดหาพ่อหาแม่มึงบอก <laughs> ว่าให้ผัว
ว่ายว่ะ
มึงจัดหาพ่อหาแม่มึงบอกก็ยังว่ากูฟังคีบ่ออก <laughs> นี่อันเบ้าอยู่อย่างนี้กว่าสิได้เป็นศิลปิน
อืม
กว่าจะได้เป็นศิลปินเป็นดาวไล่ในตำนาน
เป็น อืมครับอ่า
เออเป็นตำนานของเสียงอิสานนี่แม่เย็น
บ่ได้ง่ายๆเลย
บ่ได้ง่ายๆ
ครับ
อันเว้าอยู่เดียวนี่หมายความว่าแม่เราให้แฟนเพลงฟังแล้วแล้ว
ครับ
ลูกของแม่ที่ฟังอยู่นี่เท่าเจ้าแจกเท่าเฟม
ครับ
ครับ
เท่าตอ ท่านอดเนี่ย ให้ต้องหูเลยว่าโอ้โหมันยากปานนั่นบ่
อืม
กับคำว่าต้องอดทนและมีสติที่จะให้โอกาสตัวเอง
ครับ น่า
ต้องใส่เข้ามาให้โอกาสตัวเองเด้ลูก
ครับ
ครับ
คันใจออกเนี่ยว่าเอ้ยยากปานนี้กูเศร้ากูบ่เป็นบ่เป็นดีกว่ากูไปเลี้ยงงัวเท่าแจกคิดสมมติสมมติ สมมติ
อ๋อสมมุติสมมุติใช่ไหม
บ่คิดอยู่ได้แม่ลางเทื่อก็ได้
อ่ากูไปเลี้ยงงัว
จะมาคิดดังๆได้ไหม
ดีกว่าบ่มีผู้ใดมา คิดมือนึงมันไปหอดบ้านมันเลย
เออ
คิดมันคิดอยู่นี่มันไปหอดบ้านแม่โทษนำ
เมียน
มันใจออกลูกนั่น นี่แหละอย่าใจออก
เมียน
แล้วฝ้าวใจออกลูกตามีแฟนเพลงเขามาเม่นให้เฮาบ่อย่างเนี้ย
อืม ครับครับแม่ โอ้เมียนเมียนพี่น้องว่า
อืม
แม่บุษรินปลาร้าสองลัง
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับผมสองลังนะครับผมคุณแม่
ขอบคุณครับ บัตรกระซื้อแล้วว่าซั่นบัตรกระซื้อแล้วบัดนี้ซื้อปลาร้าให้
ครับบัตรแม่แล้วก็ซื้อแล้ว ครับ
สนับสนุน น้องๆสนับสนุนลูกๆให้ได้กินอิ่มนอนอุ่นฝันดี
อืม ครับ พอหลอดจอบอยู่ละอันอยู่หน้าต่างว่าซั่นนะซั่น
จอบจอบจอบอีหลี แล้วก็เราก็เบิ่งไล่เป็นแล้วตอนนี้เราเบิ่งเราเช็คไล่
แล้วเบิ่งไลฟ์ตลอดเด้อพี่น้อง ครับ พี่น้องครับมาเรากดไลค์กดแชร์นะครับสั่งปลาร้าได้ครับพี่น้องหนึ่งลังห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งขวด
พร้อมส่ง
หนึ่งขวดเนี่ยขวดละห้าสิบบาทครับพี่น้องครับผมแต่ว่าค่าส่งต่างหากเนี่ยนี่ขวดละห้าสิบบาทบ่แม่
เอาเป็นลังเอาเป็นลังเอาเป็นลังกลุ่มกลัว
แม่นเอาไปลังเลย หนึ่งลังมีสิบสองขวดเพียงห้าร้อยบาทนะครับพี่น้องครับ